DIY Loom Bracelet Thailand Fanpage สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำจานรองแก้วน้ำนะคะ รูปดาวกัน โอเค แบบนี้ค่ะ สวยน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะ แค่เราเลือกใช้ซิลิโคนที่มีคุณภาพนะคะ อย่างอันนี้จะเป็นซิลิโคนที่ไม่เปื่อยเลย เพราะฉะนั้นจะใช้งานได้จริง จะล้าง จะโดนน้ำ โดนแดด โดนน้ำยาล้างจานอะไรก็ใช้ได้ตลอดนะคะ ไม่เปื่อย โอเค สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ หนึ่งก็คือรางเครื่องมือ วันนี้เราจะต้องใช้สองรางต่อกันนะคะ ก็คือจะใช้รางเครื่องมือในเซตตัว Colorful Set นี้นะคะ เพราะว่าเราจะใช้เป็นวันนี้ขอใช้เป็นสีชมพูกับสีฟ้านะคะ แล้วก็เป็นตัวซิลิโคนใสนะคะ อย่าลืมนะคะ นอกจากใช้ซิลิโคนที่ไม่เปื่อยแล้วนะคะ การเลือกซื้อควรจะเลือกซื้อจากร้านที่มีใบรับรองการตรวจตามมาตรฐานมอกแล้วเท่านั้นนะคะ โอเค รางเครื่องมือสองรางนะคะ แล้วก็ utility hook ค่ะ ใช้ในการถอดรางนะคะ แล้วก็วันนี้ขอใช้ Pro Hook ในการควักค่ะ Limited Clip ห้าตัว แล้วก็ C Clip อีกห้าตัวนะคะ โอเค Limited Clip เราจะใช้อยู่ตรงด้านบนตรงนี้นะคะ ของแต่ละแฉก ส่วน C Clip เราจะใช้ในการเชื่อมนะคะ การทำแต่ละครั้งเราจะทำออกมาแค่แผ่นแค่นี้ค่ะ หนึ่งหนเราจะทำออกมาได้แผ่นแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำทั้งหมด ห้าแผ่นนะคะ แล้วก็มาเชื่อมติดกันด้วย C Clip นะคะ เราจะมาเริ่มกันที่การประกอบรางนะคะ เราจะต้องให้สองรางนี้มาต่อกันที่ด้านข้างแบบนี้นะคะ โดยการที่เราจะเอาตัวล็อกด้านบนของทั้งสองอันออกก่อนนะคะ ตัวล็อกด้านล่างของด้านบนนะคะ เอาด้านปลายด้านนี้นะคะ เสียบเข้าไปแล้วก็งัดขึ้นแค่นี้เองค่ะ ไม่ได้ออกแรงเลยค่ะ โอเค เอาออกแล้วหนึ่งอันนะคะ เอามาใส่ไว้ที่ตำแหน่งด้านข้าง ริมสุดของอันด้านซ้ายแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาอันด้านขวามาวางประกบค่ะ โอเค จะวางประกบแบบนี้นะคะ มันจะต้องเยื้องกันแบบนี้นะคะ เราจะทำแนวทะแยงแบบนี้ค่ะ สังเกตการวางให้มันทะแยงกันแบบนี้นะคะ โอเค เริ่มนะคะ เราจะทำแค่ตำแหน่งนี้นะคะ หนึ่ง ลากมาด้านขวาแบบนี้นะคะ แล้วก็สุดมาแค่นี้นะคะ โอเค อ่ะ เริ่มตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งตรงด้านซ้าย ล่างสุดด้านซ้าย เราจะทำที่สีชมพูก่อน ทำเป็นตัว V ค่ะ แค่นี้นะคะ หลังจากนั้นสีถัดไปค่ะ ทำเป็นตัว W ค่ะ ก็คือเราจะทำเป็นตัว V ไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ นะคะสลับกันไปเรื่อยๆแนวตั้งแล้วก็แนวทะแยงนะคะแนวตั้งแนวทะแยงแนวตั้งแนวทะแยงแบบนี้นะคะโอเคสังเกตว่าแนวนี้จะต้องเป็นแบบนี้นะคะเราจะให้แนวด้านล่างเป็นแนวนี้โอเค สีถัดไปค่ะสีใส ตั้ง ทะแยง ตั้ง ทะแยง ตั้งแล้วก็ทะแยง นะคะเราก็จะสุดแค่นี้ให้มันเป็นแนวนี้นะคะโอเคเข้าใจเนอะ อ่าสับสีค่ะชมพูค่ะตั้ง ทะแยง ตั้ง ทะแยง ตั้ง ทะแยง ตั้ง ทะแยงนะคะ โอเคสลับสีต่อค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะแนวตั้งแนวทะแยงแนวตั้งแนวทะแยงไปเรื่อยๆ โดยให้เส้นล่างสุด อยู่ในแนวเดียวกันเป็นเส้นตรงนะคะ โอเค พอมาถึงตำแหน่งด้านขวาด้านขวามาถึงด้านขวาสุดแล้วนะคะทีนี้สลับสีเราจะแฉกแฉกขึ้นไปแยกขึ้นไปทางนี้ค่ะทะแยงขึ้นไปทางขวานะคะ โอเค อันนี้จะเริ่มที่ทะแยงก่อนแล้วถ้าเกิดด้านขวามาสุดตำแหน่งนี้แล้วสีถัดไปจะเริ่มที่ทะแยงก่อนนะคะ ทะแยง แล้วก็ตั้ง ทะแยง แล้วก็ตั้ง เหมือนเดิมค่ะเพียงแต่ว่าเริ่มที่ทะแยงก่อนแล้วค่อยตั้ง เพื่อให้ทำเสร็จแล้วออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะคะทะแยงจะต้องมาจบที่แนวตั้งที่จะมาเชื่อมกับ ด้านขวาด้านนี้นะคะ โอเค อ่าผิดสีฟ้าโอเคถูก ต่อไปสีชมพูค่ะสลับสีไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ทะแยงแล้วแล้วก็ทะแยงมาทางนี้แล้วนะคะคราวนี้ ทะแยงก่อน แล้วก็ตั้งนะคะ ทะแยง ตั้ง ทะแยง ตั้ง ทะแยง จบที่แนวตั้ง นะคะโอเคสีถัดไปค่ะอันนี้ก็จะเหมือนด้านล่างด้านล่างคือเราต้องการให้เส้นด้านล่างอยู่แนวเดียวกันถูกไหมคะด้านนี้เราต้องการให้เส้นด้านบนอยู่แนวเดียวกัน นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต่อเนื่องไปเส้นด้านบนทะแยง นะคะ แล้วก็ตั้ง ทะแยง ตั้ง ทะแยง ตั้งโอเคเปลี่ยนสีค่ะ ทะแยง ตั้ง ทะแยง ตั้ง แล้วก็จบด้วยสีชมพู ทะแยง ตั้ง โอเค เนี่ยค่ะ แล้วก็จะได้เป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดแบบนี้ นะคะ เห็นไหมคะ จะเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กลับหลังหันเพื่อเตรียมควักค่ะ กลับหลังหันนะคะ เริ่มที่เราจะเริ่มควักที่ตำแหน่งสุดท้ายที่เราทำก็คือตำแหน่งนี้ ใส่เลขแปดนะคะ ใส่เลขแปด ครอบขึ้นมาค่ะ ครอบที่ตำแหน่งแรกที่เราจะควักนะคะ โอเค ทีนี้การการควัก เราจะเริ่มควักทีละแถว ก็คือจะควักไปข้างหน้า แล้วก็ขวา ข้างหน้า ขวา หน้า ขวาไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่จะควักที่ด้านใน แล้วก็เอาเส้นบนสุดนะคะ เส้นบนสุดก็คือเส้นนี้ ไปข้างหน้า ตามด้วยควักด้านใน แล้วก็เอาเส้นขวา ไปด้านขวา นะคะ อืม นะคะ โอเค อ่ะ ด้านในนะคะ เอาเส้นด้านหน้า ไปด้านหน้า เส้นด้านขวา ไปด้านขวานะคะ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ เส้นด้านหน้า ไปด้านหน้า เส้นด้านขวา ไปด้านขวา เส้นด้านหน้าไปด้านหน้า เส้นด้านขวาไปด้านขวา เส้นด้านหน้าไปด้านหน้า เส้นด้านขวาไปด้านขวา และก็จะต้องมาจบที่เส้นบนไปด้านขวาแบบนี้ นะคะ เราจะจบทีละแถว เราจะทำทีละแถวแบบนี้ นะคะ ยาวขึ้นไปแบบนี้ อ่ะ แถวหนึ่งไปแล้วมาเริ่มแถวสองค่ะ แถวสองเหมือนเดิมค่ะ เส้นบน ไปข้างหน้า เส้นด้านขวา ไปด้านขวา นะคะ เส้นบน ไปข้างหน้า เส้นด้านขวา ไปด้านขวา เส้นบนไปข้างหน้า เส้นขวาไปด้านขวา ทำให้สุดแถวนะคะ แล้วก็ทำอย่างนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนจบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงตำแหน่งแถวบนอีกทีหนึ่งนะคะ สุดท้ายจะต้องจบที่แถวบน ไปด้านขวาแบบนี้นะคะ แต่ละแถวจะต้องมาจบที่แถวบนมาด้านขวา เสร็จแล้วก็มาต่อแถวสาม แถวสามก็มาเริ่มควักใหม่นะคะ เหมือนเดิมค่ะ แถวบนไอ้เส้นบนไปด้านหน้า เส้นล่างไปด้านขวานะคะ ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนถึงตำแหน่งสุดท้ายค่ะ โอเค เส้นบนมาด้านขวานะคะ พอมาถึงแถวขวาสุด เราก็ควักไปข้างหน้าธรรมดา เพราะมันไม่มีเส้นด้านขวาแล้วเนาะ เราก็ควักไปด้านหน้าต่อเนื่องธรรมดาได้เลยค่ะ โอเค พอถึงตำแหน่งสุดท้ายเราก็ใช้ Limited Clip Lock ค่ะ ใช้ตัว Limited Clip ล็อกได้เลยนะคะ ล็อกแล้วก็ดึงออกมาเลยค่ะ โอเค เราก็จะได้แล้วหนึ่งกลีบ เขาเรียกว่าหนึ่งแฉกเนาะ หนึ่งแฉก เราก็ทำถัดไปค่ะ ทำแฉกถัดไปนะคะ ทำแฉกถัดไปเหมือนเดิม เริ่มเหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะ เริ่มที่ตำแหน่งซ้ายล่างก่อนนะคะ แบบนี้ ตั้งทะแยง ตั้งทะแยง นะคะ ไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะคะ จนถึงตำแหน่งสุดท้าย แต่จะต่างกันตรงที่ ตอนจบ ตอนที่เราจะเริ่มควัก เราจะไม่ได้ใส่เลขแปดแล้วนะคะ คราวที่แล้วตอนเราจะควักเราจะต้องใส่เลขแปดเข้าไปที่ตำแหน่งแรกถูกไหมคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะเอา อันเนี้ย ปลายด้านที่ไม่ได้มีคลิปอะค่ะ ของอันเก่าเนี่ยมาใส่เพื่อเริ่มควักนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูค่ะ โอเค พอถึงใส่ถึงตำแหน่งสุดท้ายก็กลับหลังหันเหมือนเดิมค่ะ นะคะ กลับหลังหัน เริ่มควักที่ตำแหน่งแรกตรงนี้ คราวนี้เราจะเอากลีบที่เราทำไว้ตรงกลางนี้นะคะ มาใส่ นะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้เห็นไหมคะ ตรงกลางก็จะเชื่อมกันอยู่นะคะ โอเค แล้วก็เริ่มควักเหมือนเดิมค่ะ ควักทีละแถวเหมือนเดิม เส้นบนไปข้างหน้า เส้นล่างไปด้านขวานะคะ ก็คือทำอย่างนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ จนครบห้ากลีบ นะคะ แล้วเดี๋ยวพอครบห้ากลีบแล้วเราก็จะเอาซีคลิปมาเชื่อมระหว่างแต่ละแต่ละแฉกไม่ใช่กลีบเนาะ แต่ละแฉกกันนะคะ โอเค พอครบห้าแฉกแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดซีคลิปกันนะคะ อันนี้ติดไปแล้วสามตัว เดี๋ยวจะดูมาโชว์วิธีการติดให้มันเชื่อมกันนะนะคะ เราจะติดที่ตรงตำแหน่ง มุมนะคะ มุมของแฉก มุมด้านขวาและมุมด้านมุมด้านขวาของแฉกที่หนึ่งนะคะ กับมุมด้านซ้ายของแฉกที่สองของแฉกที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ โอเค แค่นี้เองค่ะ อันนี้เช่นกันค่ะ ใส่เข้าไปด้านซ้าย ใส่สองเส้นนะคะ โอเค แล้วก็ใส่ด้านขวา เรียบร้อยค่ะ ได้แล้ว อือฮึ จานรองแก้วรูปดาวค่ะ ที่รองแก้วรูปดาว ใช้งานได้จริงนะคะ สวยน่ารักเป็นของแต่งบ้านก็ได้นะคะ ไม่เปื่อย ล้างได้ ทำโค้กหกใส่ก็ล้างได้ไม่มีปัญหานะคะ ที่รองแก้วรูปดาวค่ะ